เอาละครับผมสวัสดีครับพบกับ MUI Ozone Gaming นะครับผมและนี่คือช่วงเกมเก่าเล่าสู่กันฟังนะครับผม ต่อจาก Far Cry 3 มาสู่เกมนี้ต่อกันเลยนะครับผม Far Cry 4 นะครับผม เกมนี้ออกมาตั้งแต่ปี 2014 นะครับผมต่อจากภาค 3 อีก 2 ปีต่อมาเลยนะครับผมเกมนี้ก็ 2014 ก็ประมาณ 7 ปีแล้วนะครับเกมนี้ เราจะได้รับบทเป็น AJ Ghale นะครับผมซึ่งภาษาคนท้องถิ่นเขาเรียกกันว่า AJ กาเลนั่นเองนะครับผม <laughs> เป้าหมายของเขาก็คือ นำ อัฐิ กระดูกของแม่นี่ ไปฝังที่ประเทศสมมุติแห่งหนึ่งคือประเทศคีรัตนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะเกิดเจอเรื่องราวมากต่างๆมากมายครับสำหรับ AJ กาเลนะครับผม มา เรามา รู้เรื่องราวเลยกันเลยครับผม เดี๋ยวเกมเลยนะ เอา hard ไปเลยครับ อันนี้ออฟไลน์หรือออนไลน์ก็ได้นะฮะเอาออนไลน์กันนะครับผม โอเค อาเชลูกรัก <laughs> I have but one last wish. อ๋อพาแม่กลับมาที่รัชมานาให้ด้วยนะครับ ซึ่งก็คือที่นี่ครับ
Mr. Gale, this is Chet Peterson from the U.S. Embassy here in Patna. I'm calling you pursuant to the application for a tourist visa for India with further travel to Kyrat.
คุณเกล ครับ อ๋อเกล มาเที่ยวที่อินเดียครับ
We can only accept your status as a U.S. citizen as we have no official records regarding your Kyrati citizenship.
สมมุติเป็นประเทศ เมืองสมมุติครับ เป็นเมืองสมมุตินะครับ ขออภัยด้วยเป็นเมืองสมมุติ
Furthermore, I must legally advise you against traveling into Kyrat.
ที่เมืองคีรัตนะครับผม
We have no official diplomatic presence in Kyrat due to the civil unrest with the Golden Path. In regards to your intent to bring with you the cremated remains of one Ishwari Gale,
เนี่ยเอา อาฐิแม่มาครับ
you'll need to bring with you the passport for the deceased, the original and a copy of
มา ที่เมืองนี้นะครับเมืองคีรัตนะครับผม
Hey,
เฮ้ย
passport.
พาสปอร์ต
Breathe.
หายใจด้วย
I'll do the talking.
ฮะ โอ้โห พาสปอร์ต อะไรอ่ะ นี่อย่ายุ่ง <laughs> โหนี่ทหารใน เมืองคีรัตนะฮะทหาร
What's happening?
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
कहाँ पे आ रहे? Patna boss. Patna? Patna में परवाह है तो बाद में जा। लेकिन हमारी रेल मैंने कहा बाद में। कुछ है? अभी तक कुछ नहीं। कोई बात नहीं बॉस, कोई बात नहीं, ले लो। जवाब
อ้าว
मिल गया? कुछ मिल गया? हेलो,
อะไรเนี่ย เฮ้ยท่าทางไม่ดีแล้วอ่ะ อ๋อซ่อนทหารไว้ครับอ๋อถึงว่าล่ะ นี่โอ้สายยิงนะ ฆ่ามันอ้าวชี้หายแล้ว <laughs> หมอบไว้หมอบไว้ โอ้โห ยิงลิงด้วยอ่ะเมื่อกี้ ผมมันโหดมากเลยพวกนี้ อย่าขยับอย่าขยับ มองลงไปดิ เฮ้ยมีคนมา โอ้โหอันนี้ดาแพนนะครับ เพื่อนร่วมทางของอาเจนะ <laughs> ไอ้นี่ครับแหม เพแกนมินนะครับผมตัวแรกของภาคนี้นะรู้จักกันดีนะครับผม
I distinctly remember saying, stop the bus. Yes, stop the bus. Not shoot the bus. I'm very particular with my words. Stop. Shoot.
ฮะ บอกให้หยุด
Stop.
หยุดได้ยิงไม่ใช่เหรอ
Shoot.
พูดไม่รู้เรื่องหรือ ไง
Do those words sound the same?
พูดหลายๆครั้งแล้วนะเนี่ย
But it got out of control.
เออ ผมลืมตัว
I'm sorry, I didn't hear you.
ครับ
What'd you say?
อ๋อ เสียที่ลืมตัวใช่ไหม
It got out of control. Got out of control.
ลืมตัวเหรอ
I hate when things get out of control.
นี่เหรอลืมตัวฮะ
One fucking job, and you couldn't fucking do that!
ฮะแกไม่ เรื่องเลยเข้าใจไหมโอ้โหดุจังเลยวะ เพแกมันดุมากเลยครับ
And I got blood on my fucking shells.
แต่เลือด ไปอยู่รองเท้าฉันยังไงเนี่ย
At least there's a silver lining.
<laughs>
You didn't completely fuck it up. Get up, boy.
เฮ้ยลุกขึ้นลุกขึ้นมาหนุ่มน้อย
I'd recognize those eyes anywhere.
มองตาและตากันไว้ เฮ้
<sighs> I'm so sorry about this. This was supposed to be...
เฮ้ยขอโทษด้วยนะ ที่ผ่านมา
Well, not this.
เอาเลย
We have a party waiting for you, but I don't think I know your name.
กลับมาปาร์ตี้ ยังไม่รู้ว่า ฉันรู้นายชื่ออะไรเว้ย
Who is this? Hmm?
ไอ้เขาเป็น ใครเนี่ย
Is this your plus one?
ฮะเพื่อนร่วมทางคนหนึ่งเหรอ
Strong silent type. I like it. I am
ชอบจังเลย
terribly embarrassed about all of this. This was supposed to be very simple, but you know, if you give food to monkeys, they just
แน่นอน เปรียบเสมือนลิงอยู่ ตัวนึงอะ
throw their shit at each other. You know. Oh, would you hold this?
อุ้ยเธอถืออะไรวะเนี่ยโอ้โหปากกาเหรอนี่
For just a moment, I want to get a little
เฮ้ยขอถ่ายรูปหน่อย
picture right into the camera. There we are.
เฮ้ ย ถ่ายเข้าไว้นี่โอ้โหหน้าละอ่อนจังวะ
Awesome.
อาเจเกล
Mm.
แต่ในภาพนี่คนละ เรื่องเลยนะครับเนี่ยดูดิดูดิ
Don't worry about a thing, my boy. This will soon be behind us, and we'll be off on our grand adventure. Because I
ดีใจจังเลย
have cleared my calendar for you.
ที่ได้มา
You and I are gonna tear shit up!
แกกับฉัน สนุกกันแล้วเย่ Far Cry 4ครับผม
Should I stay or should I go?
นั่นแหละครับ
Well, you give my congratulations to Ashley on your next visit home.
เออยินดี ด้วย ที่แอตตี้กลับ มาบ้านอ่ะ
I must say, Paul, your little corner of Kyrat here is rather beautiful.
ฉันบอกแล้วพอ ว่าคีรัสมันสวย มากเลยเมืองคีรัสเนี่ย
I expected more. Chains and wailing, but
ฮะ
knowing you, somewhere around here is a dark place where secrets flow like the blood.
เฮ้ยมัน มีอะไรนะ ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> That wry smile betrays you again, Diplom.
เดือบรัว
<laughs> Well, go on, take the bloody bag off his head.
เฮ้ยถอดถุงจากนี่สักทีเออ
Again, terribly sorry for what happened.
อ่ะ แนะนำอีกครั้งนะ
This is more what I had in mind.
ที่นี่ ไง
So, fresh start. Introductions. Ajay Ghale, our guest of honor.
แนะนำตัว ไว้อาเจกา เล
Paul, our very gracious host.
นี่พอ อ่า
The little monkey,
ก่อนจะลิงน้อยคนนี้
whose name I still don't know, and I, of course,
ตาแพนนะครับ <laughs> เป็นลิงน้อยซะแล้ว
Pagan Min.
ฉันเพแกนมินยังไงล่ะ
You
ฮะ
really don't remember me?
จะไม่ได้เหรอฮะ
Your mother, she never
ว่า แม่นะว่าแน่นายทำอะไรกับฉันไว้หาอะไรวะ
spoke of me, never mentioned. We'll change all that. Paul, I need cash.
<laughs> พอมีตังค์ไหม
How much do you need? All of it.
เออเท่าไหร่ฮะเออเอาหมดนี่เลย
Thank you. Here we are.
นี่ไง
Hmm?
แหม ทำผลิตหน้าตัวเองดู <laughs> ทำแบงค์แล้วผลิตหน้าตัวเองดูดิ
Right? This smile. That's you. That's...
นั่นนายเหรอ ใช่แล้วฉันเอง
I'm not so sure anymore. Now, your mother, on the other hand,
นี่แม่นายเฮ้ย
she
เฮ้ย
understood me. She knew me in a way that no one ever did.
เข้าใจ ไปด้วยนะ อ้าวไอ้นี่กวนแล้วไปเล่นแม่เล่นถึงแม่แล้ว
The last time I saw Ishwari was
ครั้งสุดท้ายที่เห็น อิชวารีเมื่อปีก่อน
years ago. She told me she loved me.
เธอรักฉันมากเลยอ้าว
Women, they can do that. They can tell you they love you
ไป ชู้กับ เคแกนเหรอวะเนี่ย
mean it. Men, on the other hand,
<laughs> แม่ของเรา
no, men only really love you in hindsight.
โอ้โห
Too much distance has built up.
นายมาไกลเหลือเกิน
So, when your mother decided to flee to the United States with you on her hip,
แน่นอน นาย มาจากอเมริกาที่แสนไกลแต่ฉันไม่โทษนายหรอกนะ
I couldn't help but blame myself. Then I realized it's not me. No. It was the fucking Golden Path.
นี่ ต้องเจอแบบนี้
Those fucking terrorists, they ruin everything. Like dinner.
ผมมันบ้าชะมัดเลย
Did no one ever teach you that it's wrong to text
คิดจะแหกกฎได้ทุกอย่างงั้นเหรอ
Let's see here.
เฮ้ยโทรศัพท์มานี่
Really, guys? We're not checking for these anymore?
เฮ้ยเช็คดูซิว่ามีอะไรบ้าง
Ah, I'm with Ajay Ghale.
ผมมากับอาเจกา เล
You'll love this part.
ชอบแน่เลยดูข้อความดิ
Help.
<laughs>
A text for help.
คิดว่าช่วย ได้เหรอ
You don't text for help, you cry for help.
ข้อความช่วยอะไรไม่ได้หรอก ร้องไปดิ ไม่มี ผลหรอก
You're gonna do something, you're gonna do it right. Here we go.
มานี่มานี่เลยมา
Go on. Cry for help.
ช่วยดิร้องให้ช่วยดิ
Try for help.
ร้องช่วยดิ
Help.
ช่วยด้วย
Pathetic.
เฮ้ย ดังๆเฮ้ย
Cry for help. Help!
เอ็กเซนหน่อย ดิ
Mean it, boy.
เร็วๆดิ
Help! From your diaphragm!
คุยดีหน่อยเว้ยคุยดีหน่อยสิ
Shh, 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 shh.
โอ้
Now we listen.
แหมโรคจิตจริงครับไอ้นี่
Nothing. I'm afraid they're not coming for you, buddy.
เฮ้ยมาเลยมาเลยมา
Oh!
ผมอาจจะแปล ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะเพราะว่าโอ้โหมันศัพท์เยอะมากเลย
Find out what is.
เกมนี้มันตั้งนานแล้วล่ะ
Terrorists, right?
ละ
Now, please,
โคกกับไลไปแล้ว
stay right here.
ยออยู่ที่นี่นะ
Enjoy the crab rangoon.
กินอาหารให้อร่อย ล่ะ
Don't move. I will be
อย่าเพิ่งไปไหน เดี๋ยว ท่านกลับมา
right back.
อยู่มะ
Yuma, we need to talk.
ต้องคุยเราต้องคุยกัน จริงๆก็อยู่นิ่งๆก็มันเคยเป็น Easter egg นะครับผม จบภายใน10 นาทีอ่ะคือจบเลยก็มีนะ <laughs> มีนะครับผมที่ว่าอยู่เฉยๆประมาณ10 นาทีอะครับ ก็คือจบเกมไปเลยนะฮะมีนะครับ ตอนซื้อเกมใหม่ๆนี่โอ้โห <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าจบไปได้ยังไงยังงงอยู่เลย <laughs> โอ้เดี๋ยวขอสักครู่นะครับผม โอเคเอาเลยครับ เฮ้ย เฮ้ยเสียงดาแพนนี่ว่า แย่แล้วครับกำลังแย่อยู่นะฮะ เฮ้ยต้องไปแล้วครับต้องรีบไปแล้ว โอ้โห จริงๆอ่ะ มันให้เรารอได้นะครับ10 นาทีอ่ะ ประมาณ10 นาทีอ่ะ แล้วก็จะมี Easter egg คือจบไปเลยครับ <laughs> จบไปจริงๆเลยนะครับไม่มีอะไรมากคือจบไปเลยอ่ะ อ๋อมีตังค์ด้วยวะ โอเคไปทางนี้นะครับผม จะไปแก้ภาพแล้วเนี่ยภาพมันกระตุกกระตุกอ่ะ
Use the fork. Now, you know Oh, fuck.
โอ้โห โอ้โหอะไรเนี่ย แม่งทรมานดาแพนครับ
Actually, let's rewind for a bit because I want to make sure that you know exactly what I want.
โอ้ไอพออันนี้คือพอเดอปลัวนะกำลังซ้อมดาแพนอยู่ โอ้โห
You are here.
ทำไมเจ้ามาที่นี่ โอ้ยเจ้าใช้ไฟฟ้าครับโอ้ไปดีกว่าวะ เราทำอะไรไม่ได้ฮะเราทำอะไรไม่ได้เลย
A terrorist, a bad guy. And I'm a good guy, which means that I don't really want to hurt you.
ผมทำอะไรไม่ได้ครับต้องไปดีกว่าไปดีกว่า
And, you know, people tell me that I'm
เฮ้ยโอ้โหใครวะเนี่ย
Ajay Ghale.
อาเจกาเล
My name is Sabal.
ฉันชื่อซาบาว
what it is they're planning.
I'm with the Golden Path.
ว่าโกลเด้นพาด
Golden Path?
โกลเด้นพาดอะไรอ่ะ
We're friends. I knew your father.
เราเป็นเพื่อนกันไง
We're here to rescue you.
ฉันรู้ว่าพ่อนายสร้าง วีรกรรมไว้
So will What about Darpan?
แล้วดาแพนน่ะ
You are our priority. We need to get you out of here safely, no matter the cost.
นายเป็นคนกล้าหาญที่สุดนายเป็นคนเก่ง
Darpan would understand.
ดาเพนคงเข้าใจ
Now stay close.
อยู่ใกล้กันไว้อ้าวแล้วดาเพนไม่สนใจเลยไอ้ซาเบานี่ ไม่สนอีกคนนึงเลยอ่ะ
Shit, they know we're here.
เฮ้ย
The door!
พอเขารู้กันแล้วไปที่ประตูเร็วๆ
Quickly! Ajay, when these doors open, I need you to keep your head down and make a run for the truck.
ถ้า ใกล้ประตูเมื่อไหร่ก็เตรียมหนีได้ เลยนะ
Move as fast as you can.
ไปที่รถ
Understand?
บรรทุกโอเค
Yeah, I got it.
โอเคเข้าใจละ
1,
1
2,
2
3!
3ไป อยู่ใกล้ไว้ โอ้ยมาแล้ว โอเค
Here we go.
ลุยเลย ไป วิ่งวิ่งวิ่งครับวิ่งเลย ไม่มีอาวุธครับไม่มีอาวุธครับตอนนี้ไม่มีอาวุธนะฮะ ขึ้นไปอย่างเดียว ขึ้นรถเลยโอเค เฮ้ยปลอดภัยแล้วไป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 โอเคไปแล้วครับผม ขับรถครับนี่มีคนขับรถให้ขอบคุณมากเลย
What the hell?
อะไรเนี่ย
There's a gun underneath the dashboard. Use it!
ปืนอยู่ใต้นี้หยิบมาเลยอ๋อหยิบมาแล้ว นี่ครับภาคนี้ยิงขณะขับรถได้ครับเจ๋งจริงๆ นี่แบบนี้นี่ยิงขณะขับรถได้ครับภาคนี้เจ๋งตรงนี้แหละ ชอบภาคนี้ฮะมันรู้สึกเลื่อนไหลดีฮะการลอบฆ่าคน
Probably not.
เนี่ย
On your right. Shoot them!
ยิงยิงยิงสิเออนั่นแหละ
Fucking hell.
Watch out!
เอ้ยยิงนั่นแหละ เฮ้ย อะไรเรายิงนั่นแหละ
Right!
หลบไว้
Hold on!
เกาะไว้ อุ้ยโอ้โหชนเต็มๆเลยครับ โอ้โหดับเลยอะ โอ้โหดับเลยครับ หมายถึงคนข้างๆดับเลยนะ <laughs> แล้วเราก็หูดับไปด้วยครับตอนนี้ <laughs> อาเจของเรา อาเจ ถ้าได้ยิน ว่าตอบกลับด้วย อาเจถ้ายินแล้วอาเจกาลีเรียบได้ยินแล้วว่าตอบกลับด้วย ฮัลโหล
Hello?
โอ้ยขอบคุณคีรัตนี่คือซาบาวนายอยู่ไหน
I don't know.
ผมไม่รู้อะ
Fuck. The driver's dead.
เว้ยเนอะ คนขับตายไปแล้วอะ โอเคฟังฉันนะ มองรอบๆมันจะมีตึกอยู่
Make your way there. I'm on my way
ฉันต้องการให้นายไปที่นั่น เดี๋ยวฉันจะ คุ้มกันให้
Head to the tower.
ไปที่ตึกเหรอโอเคโอเค
Okay.
You can do this, Ajay.
นายทำได้อาเจ โอเคครับ นี่เริ่มมาก็คือสองหลอดนะครับผมไปเลย อ๋อนี่สอนอ๋อสอนครับ รอได้ครับรอได้นี่โอเคโอเค เฮ้ย เอาชี้หายแล้ววิ่ง <laughs> วิ่ง ยังไม่ทำอะไรเลยวิ่งแล้ว มาใหม่ครับ ไปนู่น โอเค นี่ได้เหมือนเดิมครับ หยิบปืนอยู่หยิบปืนอยู่หยิบปืนด้วยโอเค ซ่อนใต้น้ำได้นะครับนี่อย่างนี้ ไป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  ปลอดภัยแล้วครับวิ่งได้เลยครับตรงนี้ สกินเหรอ อ๋อ มันเหมือนภาคที่แล้วเลยครับ คือระบบ แล่เนื้อสัตว์นะครับผม และภาคนี้ก็พิเศษก็คือสามารถเอาเนื้อมาล่อ ไว้ฆ่าศัตรูได้ด้วยครับ <laughs> ดีตรงนี้แหละ ดีงามเลย อ่ะ มีเนื้ออันครับ เอาเลย นี่ โอเค ได้เหยื่อล่อมาอีกนะฮะ นี่ครับโยนเหยื่อล่อไปเลย
I will find you, Gale.
นี่ครับ เนื้อเอาเหยื่อมาล่อครับ สัตว์ก็จะมาทันทีครับ จะมารุมถึงทันทีเลยเพราะได้กลิ่นเนื้อครับ
Hiding. Jaldi, shoot that filthy beast!
มีทำอะไรบ้างอะ
I'm out.
โถ่เอ้ย โถ่เอ้ยหมีเอ้ยไม่เรื่องเลย ไม่เรื่องเลยหมีฮะ ไปซะแล้ว
Why don't you come out, Kale?
ไปเลยไปนู่นเลย ฟันก่อนฟันก่อนโอเค มานี่โอเค อย่าหันนะอย่าหันนะอย่าหันนะ ไป
My wife hopes that you want.
นี่แหละเรียบร้อยโอเคเคลียร์ครับ เอาเนื้อหมีมาดีกว่าครับ แม่สกินโอเคในเนื้อล่อมาด้วยครับ โอ้ยไม่น่าเลยอ่ะไปกว่าครับ เอาละ checkpoint ได้ด้วย โอ้โห แต่เรามีกล้องว่ะแปลกแต่จริง โอเค แต่เรามีปืนสู้แล้วครับตอนนี้ไม่เป็นไร เรามีปืนสู้แล้ว ตรงนี้เก็บได้ เฮ้ยไปพังไงวะอ๋อพังนี้ครับโอเค ผมมีเสื้อเกราะด้วยขอบคุณมาก อ๋อทำมาแล้วครับพี่ทำมาแล้วทำมาแล้วทำแล้วครับทำมาแล้วส่องกล้องเมื่อกี้ โอ้ต้องไปแก้ภาพแล้วมันกระตุกหน่อยนะครับเดี๋ยวต้องไปแก้ภาพแล้ว ปีนได้ป่ะปีนได้ครับ ไม่รู้เรื่องเลยนี่แน่เรียบร้อย อ้อมไปทางนี้ได้ไหมเนี่ย โอ้ไปได้ไปได้นี่หว่า งั้นไปเลยครับงั้นไปเลยแล้วกัน ปีนเลยปีนเลยปีนเลยครับปีนเลย หนีได้เลยครับไม่ต้องสู้ก็ได้นะ ไปโอเค ไม่ต้องสู้ก็ได้ครับ ไปได้เลยนะ
Ajay, my boy, are you busy? You don't mind me calling, do you?
อาเจ ลูกรักเป็นไงบ้างอ้าวเป็นลูกแกด้วยเหรอ
Fantastic. You really are an excellent listener.
รู้สึกสนุก มากเลยสินะ
Look, no hard feelings about the crab rangoon.
ที่หนีไปได้ฮะ
I know it's not to everyone's taste. But you'll be pleased to know I had the chef executed for his incompetence. Or was it his family we killed? <laughs> Regardless, next time I can promise you a better spread. That's the last time I'm kidnapping a fucking TV celebrity chef.
แหม แหมอวดรู้ไปด้วยครับ อวดรู้ไปเรื่อยครับแหมอวดรู้ไปเรื่อยนะไอ้เจ้าเพแกนมินอะ หาเราอย่างนู้นอย่างนี้แหมไอ้เจ้าเพแกนมินเอ้ย อุ้ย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  ขอสักตัวนึงแล้วกัน เอาได้2ตัวเลยมามามา ไหนมา โอเคเก็บไปก่อนนะ ไปยังไงอะ จะไปทางนี้หรือไปทางนู้นก็ได้นะไปทางนี้ดีกว่าครับปลอดภัยกว่ากันเยอะ อุ๊ยโอ้โหเกือบไม่พ้นเนี่ย ไปทางนี้ไปทางนี้ อาเจ ทางนี้ทางนี้เอาทางไหนอะ เดี๋ยวเร็วใช้เชือกเร็วๆเข้า อ๋อขอบคุณมากครับแหม เอาเชือกมาให้นี่ครับภาคนี้มีฟีเจอร์อีกอย่างครับผม ใช้เชือกไต่ได้ครับโอ้โห ยิ่งกว่าเจสันบอดี้กับเจสันบอดี้แค่ปีนเถาวัลย์ได้อย่างเดียวอันนี้ เกาะไปได้เลยครับเจ๋งมาก
It's an honor to meet you, son of Mohan. I'm amazed you made it all the way here on your own.
ลูกชายโม ฮันดีที่ได้เจอ จ้ะ
Sabal is waiting for you near the tower.
ซาบาอยู่ใกล้นี่หอแล้วโอเคครับไปหาซาบากันเลย โอ้นี่ตึกสาระบอกชัดเจนเลยครับนี่เห็นปะ ซาบา <laughs> รูปชัดเจนมากเลย
Ajay, you made it!
อาเจเจ้าทำได้
Good job, son of Mohan.
ดีมาก ลูกชายโมฮัน
Why are you guys helping me?
ทำไมต้องช่วยผม ด้วยอ่ะ
You're the son of Mohan Ghale.
นายเป็นลูกชายของโม ฮันกาลีไง
You may not know it, but that name carries a lot of weight in Kyrat, especially for the Golden Path.
ไม่มีใครรู้ หรอก นายเป็นคนพิเศษสุดในโกลเด้น พาร์ท
Those army guys still looking for me? Pagan Min will stop at nothing to get you back.
แล้วพวก ไหนมันคนถือปืนพวกเพเกนมินไง
Damn. Some of Pagan's men managed to track us.
เฮ้ย พวกเพเกนมาว่ะ
They'll be here any second. We're in for a fight. Hold your ground.
โอเคโอเคมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วแล้ว ไอ้ อุ้ยโดนด้วย <laughs> โดนเลยอุ้ย เฮ้ยป้องกันซาบาวด้วยนะ ยิงยิงนี่ มาเหรอมาเหรอมาเหรออุ้ยมันมาถึงด้วยว่ะ เอ้ย ยิงยิงโอเค ยิงอ่ะฉีดไปก่อน โอเค
Ajay! Avalanche!
ไอเจหิมะถล่มฮะหิมะถล่มเหรอโอ้หิมะถล่มจริงด้วย
Avalanche! Take cover!
เฮ้ยหมอบไว้หมอบไว้โอเคโอเค หมอบไว้ หิมะถล่มครับ โอ้โอ้ยโอ้ยมองไม่เห็นครับพี่ เออโอ้ย
You're a tough man to kill, brother.
นายถึกมากพี่ น้อง
That's a good thing, right?
เป็นสิ่งที่ดีเลยใช่ไหมล่ะ อ๋อไอเจพูดนี่หว่า มันเป็นสิ่งที่ดีเลยใช่ไหม อ๋อนี่คือโปรล็อกเหรอครับ <laughs> ต้นเรื่องเหรอ <laughs> นี่คือต้นเรื่องครับอ๋อ ป้าทำไมไอเจถึงมาที่นี่ใช่ไหม ทำไมต้องเอาอัฐิแม่ไปด้วย อ๋อนี่พามาที่นี่ครับ เจ้าซาเบา
How did you know to find me?
หาผมเจอได้ไง อ่ะ
We saw Pagan's chopper nearby. He's never down this far south, and I wanted to know why.
เห็น เพเกน ขับคอบินอยู่ใกล้ๆอ่ะไม่รู้มาทำไม
Lucky for you, we were in the area when we got Darpan's text.
นายโชคดีมากเลยนะ เราได้ข้อความจากดาเพนอ่ะ
Well,
พวกเรา
we're here.
เราอยู่ที่นี่
Welcome to Banapur,
ขอต้อนรับสู่บานาปัว
home of the Golden Path.
บ้านของโกลเด้นพายังไงล่ะ อ้าว
Who's this?
นี่ใครเนี่ย
Where's Darpan?
ดาเพนอยู่ไหน
He didn't make it.
เขาทำไม่สำเร็จอ่ะ
This is Ajay Ghale,
นี่คือกาเจกาเล
Mohan's son.
ลูกชายของโมฮัน
Let me understand.
เข้าใจไปด้วย นะ
Darpan's dead.
ดาเพนตายแล้วเหรอ
Hmm? And you brought me this.
I'm not involved
ขายเขางั้นเหรอ
in whatever this is. I'm just
ไม่ ผมไม่
looking for Lakshmana.
We're in the middle of a fucking war.
นะครับ นี่สงคราม นะยะ
We don't have time for tourists.
เราต้องการไอ้คนนักท่องเที่ยวคน นี้อ้าว
What was I supposed to do? Just leave him there?
ให้เขาไปงั้นเหรอ ไหนประชดประชันหน้าดูเลย
I'm sorry, brother. Amita's a little touchy.
ช่วยด้วยน้องชาย
I'll talk to her.
อามิตาเขาเคืองเล็กน้อยอ่ะ
As for Lakshmana, it sounds like it could be a temple or shrine. But if that's the case, it's in the north.
อาจจะเป็นวัดหรืออะไรอย่างหนึ่ง อยู่ทางเหนือ
The north is enemy territory, and we can't get you there, not yet.
ศัตรู ทางภาคเหนือมันมีเยอะด้วยที่วัดแห่งนี้
Go and clear your head.
นี่ไง ตรงนู้นอ่ะอ้าวเหรอ
Come find me when you're ready. Hmm?
มาฉันได้ถ้านายพร้อมนะ โอเคครับ นี่คือปานาปัวครับผม 7146 ฟุตนะฮะ 2178 เมตรครับ อ๋อ ตรงนี้เองนะ นี่ครับ อ๋อ มีไอ้คราฟเหมือนเดิมด้วยนะครับ ไอ้ quest นี้นะ อ๋อ เด็กคนเมื่อกี้ไง ว่าลูกของใคร อ๋อ นี่ครับผม AS นี่คือ quest หลักเลยนะครับ เนี่ย AS ถ้าเป็นตัวหนังสือนี่คือ quest หลักเลยนะฮะ ตรงเนี้ยนะครับผม เอาละ พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับผม ผมขอ save ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับกับ MUI Ozone Gaming ใน part ต่อไปครับผม bye ผม สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับผม